อ้าวรับใจดิอ้าวนึกยังเป็นพีน้องซีเป็นพู่เจ้าปาจเศาว่าเป็นซื่อคำน้อยคำน้อยเป็นเกติเเขาคงเขาว่าไปถือคำกวงข้าคกงขเบนคว่า โอ้ยเอพอตับเึ้ดไปเด้อร้องเออเออเออชัวรใอเอาปัดทูซื้อทำเงินแต่กลับตกใจพี่พอดีว่าเป็นหูดต้องจะโคดรตแต่โคโรต๊อ ก้อนจะใส่เด uh ็โ huh. อ oh, ้าวขูเอาคับแต่ไล่ครคับมาเป็นทู่ดอนเจ้าสวรรคอจนในเดือมเมรักแ่เศร้าเปลียนไทยบาลเขาพะหูเขาเขาไปผิดกันโอ้โอ้กวาจูป่าจูปันตั้งเรื่อง แป่ต่างห้าตังเน่งก็อยู่บ้นทั้งว่าเสียคำน้อยก็อยู่บันลุมก็ลุมก็สิงพื่งคำน้อยคำน้อยก็ว่าเป็นเข,ขาคาคาสันว่าลําำสันยีโดดตับตูออเออชีห็นน้ำตู เอาคัมเดีอรับงคัมเดดอบหุบิดบหัวบหัวเดียเอาไว้ <laughs>